อะไรแล้วค่ะ
เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยผมวันนี้เรากลับอยู่ในคลิป Reaction
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นนั่ง
Dragon Rework Trailer บวก Showcase Blox
เดี๋ยวใบเฟิร์นมันแสดงหนังทุกเรื่องน้องไปดูทุกเรื่องเลยนะป้า
Fruit นะครับ
มันรู้สึกมันแสดงแบบโอ้โหแสดงหนังแบบนี้เข้ากับมันที่สุดเดี๋ยวนี้ทำให้
ตอนนี้ คงน่าจะใกล้มาเต็มที่แล้วสำหรับอัปเดต Dragon Update นะครับ
เช็ดก่อนลูก
ซึ่งจะเป็นอัปเดตที่ ยี่สิบสี่ ของเกมเนาะ
เช็ดก่อนอ่ะอ่ะ
ซึ่งไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มดู trailer กันเลยดีกว่าครับ มันยาว
อาจะกด
ผมอ่านตอนสี่ทุ่มนะ เดี๋ยวนำมันขึ้นมา
สามีเก็บไว้ได้พี่เทียนด้วยนะลุกขึ้นใส่
อีกครั้งแต่ทุกคน
ยืน นี่ใส่ชุดให้เร็ว
ที่ฉัน ผมว่า Roblox ใกล้ล่มแล้วแหละอีกไม่นานเนี่ย
เร็วโอ้ไม่เอาอายเพื่อนเอาลุกขึ้น
Roblox เขากูกู
ลุกขึ้น
อันนี้คืออะไร showcase เหรอ อ๋อ เรื่องราวเรื่องราว
ไปเอาไปเอาถังมาของเล่นกับปลายเดี๋ยวนี้ไปเอาช้างให้
เรื่องราวไม่มีอะไรหรอกอันเนี้ย อุ้ย
เก็บไว้
เอ้ยมังกร
อาขา
ถ้าตามหลักจริงๆ ผมอยากให้มันมีแบบมังกรวนเกาะไฮดรานะ จริงๆมันก็ถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็ดีครับ
อ่ะ เออไม่เอาจ้าก่อนเลย
แต่ว่ามันไม่ทำอะไร มันแค่แบบ
อ่ะ
วนอย่างเดียว ผมว่าก็น่าสนใจนะ
อ่ะ
แต่มันก็เกะกะ
ขอพรด้วยเห็นไหมป้าโบ
<laughs> เออ
ขอให้หมามีรวยกับมันมีแข็งขาให้แข็งแรงขอพรด้วย
อุ้ยผลอะไรอ่ะผลแก๊สเหรอผลอะไรเมื่อกี้
อ่าแล้วที่บ้านทุกวันเลยก่อนไปโรงเรียนชามี่แล้วขอให้น้องตั้งขอให้น้องเรียนเก่งๆให้หมามีกับป๊าป๊ามีงานมีเงินเยอะๆเขาจะไหว้ป้า
อุ้ย ผลสีม่วงอ่ะเนี่ยผลแก๊สเหรอ
ที่บ้านอ่ะ
อุ้ย
แล้ววันก่อนพาวัดไอ้ไข่มันมายืนขอเรียบร้อยเลย
เชี่ย โคตรสวยอ่ะ
อาไข่ขอให้มามีมีตังค์เยอะๆชามี่อยากได้บ้านจะได้มีตังค์ไปมาเที่ยวอีกมันบอก
อือหือ โอ้โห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 
อ่าใส่ใส่ชุด
หือ
โอ้พอเราเป็นผู้หญิงเราใส่ก่อนนี่ใส่ชุด
เชี่ยไอ้ผลมังกรแน่นอน
มา
skill ไหนเนี่ย skill X เหรอโอ้โหเฮ้ย
อ่า
อะไรอ่ะหุยโหดจัด
เอา ใจเองซื้อให้
ผมบอกเลยโคตรโคตรกระตุกอ่ะหลังจากอัปเดตมาเชื่อผมเถอะ
ซื้อให้ ชุดเอียมเขาเรียกอ่ะ
คนเล่นน่าจะเยอะนะผมว่าเกินล้านแน่นอนอันดับแรกอ่ะ
สวยไหม
แต่ไม่รู้ว่าล้านเท่าไหร่นะ
สวยไหม
อือหือ
ไปไปเก็บไปเก็บของเล่นเสร็จวันนี้
ปัจจุบันที่ผมดูอยู่ประมาณคนเล่น
ไม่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 ต้องเก็บให้ฝั่งนี้แจ้งตำรวจนะ
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนะครับ
ป้า
โอ้โห
ไม่มี
โอ้ย
ไม่นะป้าตกใจมากกว่า
อืมอืมโคตรอลังการครับผม skill แปลงร่างนี่
ไปเก็บของเล่นก่อนเดี๋ยวพี่เอาให้ไป
โอ้โหอย่างกับมังกร awake มากกว่าเนี่ยมังกร rework มัน
อันนี้ทำไมถ้าปั๊มถ้ามาถ้าไม่โอ้ไม่ร
สุดจัดอะ
กำลังทำเลย
สมราคามัน
นี่มันทำแล้วอย่าให้มามีเก็บ เห็นไหมพอน้องไม่พอน้องไม่เก็บ
โอ้ยเช
เห็นไหมพอน้องไม่เก็บอากงลงโทษไปเก็บของไปไปเก็บของเล่นเร็วๆ
ี่ย โอ้โห
ไปเก็บของเล่นไปเก็บของป้าป้องบอกให้เก็บ
อัปเดตหน้าผมหวังว่าโลกสี่จะมาแล้วกันนะ
เก็บของเล่นก่อนอากงลงโทษไปเก็บของเล่นไปไปเอาไปเอาถังมาเก็บของเล่นเร็ว
ใช่
ฮัลโหลป้าป้าถอดตำรวจไปเก็บเร็ว
แล้วแก๊สอ่าบนแก๊ส
ไม่ต้องไม่ต้องป้า
สองผลใหม่นะครับผม
ชามี่ไม่ต้องใช้เลย
ไม่ไม่ไม่ใหม่
น้องมีไม่เคยใช้เลยป้า
ผลมังกรไม่ไม่นับว่าใหม่
ว่าก่อนจะปากแตกจมูกออก
อีกผลใหม่มามี
ถ้าเราไม่เห็นนะมันก็ไม่ร้องนะป้าเออถ้าพอพอป้องป้าป้องเพราะว่าน้องมีกับป้องเฉยๆนะมันก็ไม่ร้องมันก็ลุกขึ้นเอาต่อ
ใช้เวลานานนานครับผมบิดมาเยอะเลยแหละ บิดมาตั้งแต่ต้นปียันท้ายปี
ไปเก็บไปเก็บไม่ใช่อันนั้นตรงนี้ตรงนี้
ผลแก๊สครับ สกิล
ไม่ได้
แรก
ฮัลโหลอากง
เป็นยังไงอุ้ยโอ้โหสี่พัน
เอานะ
ขออนุญาตปิดคำบรรยายนะ มันเหมือนเป็นการพุ่งพุ่งไปต่อยหมัดแล้วก็สวบทีหลังอะประมาณนั้นนะครับอือ
สามี
damage ประมาณ สี่พันสามร้อย ครับผมตีรวมๆเนาะ skill ที่สองครับเป็นการใช้พลังแบบ วงแหวนกลมๆอะไรประมาณนั้นอะ อุ้ย แบบปล่อยปล่อยยัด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 ไปเลยปล่อยให้มันเป็นวงกลมอะประมาณนั้นนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมผู้พัฒนาเลเวลไม่ตันอ่ะสองพันห้าร้อยห้าสิบอย่าบอกนะว่า มีให้ฟาร์มเพิ่มอะ ไม่เอานะขี้เกียจอันนี้เหมือนเป็นเอ่อแรงโน้มถ่วงอะไรบางอย่างครับผมพุ่งใส่ประมาณนั้น Smoke Demon Smoke Demon เออโอ้โห ห้าพันแปด อือหือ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  อือหือ อือหือ skill F เป็นการพุ่งใส่ครับผม แล้วก็น่าจะบินได้ด้วยเนาะ โหดีจัด แล้วดูลักษณะผลดีโคตรสวยโอ้โห กี่บาทเนี่ยซื้อเลยไปฟาร์มเงินก่อนเดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อเลย มาซื้อว่ะแทนผลแมกมาเลยโคตรดี เดี๋ยวมาปรับจริงผมว่าอาจจะมี nerf แหละ แล้ว skill V อ่ะ อันนี้คือด้านฟันปกติครับผม มา skill V แน่นอน Vapor Condensation โอ้โหแปลงร่างโอ้เป็นร่างเป็น มนุษย์ มนุษย์แก๊สเหรอมนุษย์แก๊สผมขอเรียกว่ามนุษย์แก๊สแล้วกันนะครับไม่รู้อ่ะ เหมือนเป็น transfer ประมาณนั้นนะครับผม โอ้สามารถฟันได้เลยครับผมโอ้ยก็ดีนะ แค่เหมือนผลพระเลยครับผม ทรงเดียวผลพระเลย ไม่ดีนะ skill ก็แบบว่า แรงใช้เล่นอยู่ ง่ายๆคือเหมือนบนพระเลยครับผม แต่อันเนี้ยไม่ต้องไปถือดาบ ไม่ไม่ต้องไปถือดาบฟาร์ม mastery ก็คือเหมือนเอาดาบตีให้มัน อันนั้น ไม่ต้องเหมือนผลพระไงโอ้ย skill วงกลม ไม่ใช่ มันเหมือน ประมาณครึ่งวงกลมอ่ะ คืออันเนี้ยมันมีดาบในตัวมันเลยครับ มันฟาร์มได้สบายๆโอ้ เฮ้ยดีว่ะซื้อดีกว่า กี่บาท เดี๋ยวไปฟาร์มเงินก่อนแล้วกัน เดี๋ยวอัปเดตมาน่าจะ น่าจะมี ผมต้องไปฟาร์มเงินเยอะเลยแหละผมว่า น่าจะได้เดี๋ยว น่าจะได้มานั่งซื้อผลแก๊ส Dragon ผมก็อยากใช้แหละ แต่ว่าแก๊สผมเอามาฟาร์ม เดี๋ยวมันมี gas meter ด้วยนะ แต่ผมก็ใช้ดาบฟันฟาร์มเอาดีกว่า มันก็ดีอ่ะ อันนี้คือ skill ยังเป็นศูนย์อยู่นะ เพราะว่าเขาน่าจะทดสอบเนาะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าปล่อยมาจริงๆก็ skill transfer ยังไงก็น่าจะเป็นสามร้อยอยู่แล้วครับผม โอ้ย คือผลเนี้ยมันตอบโจทย์ทุกอย่างนะ มีดาบให้ด้วย มีแปลงร่างเป็นตัวใหญ่ได้ด้วย บินได้ด้วยนะครับผม ดีอะคือ มันดีมาก อ่ะ มาอยู่ในที่ส่วนผลมังกรที่ rework ใหม่ครับ ลักษณะหน้าตาสวยมาก อันนี้ สามร้อยห้าสิบ skill ที่หนึ่งครับ เป็นการชาร์จพลังจากเหมือนประกายอะไรต่างๆ นะครับผม อืม เหมือนเดิมนะท่าแรก แต่ว่าเปลี่ยนประกายให้มันดูเท่ขึ้นเลยนะ
ไอ้ย่าพอป้าโบบอกนะ ไม่เคยขาดนมเลย
จุ๊บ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 ตูรุม
อย่าลืมบอกลืมบอกป้าโบ
ตูรุม Infernal ต่อไป skill X นะครับผม เหมือนผลแก๊สเลยครับผม พุ่งไปแล้วก็ต่อยปังโอ้โห อย่างเท่ เยี่ยมปั๊ม ไอพีพีนี่ถูกก็โคตรถูกใจแน่นอนครับผม เออ กำลังมัน เอฟเอความเฟรมไม่ได้เลย อือหือ ยิวปุ้ม คือมันเหมือนเราจับกดมันลงพื้นนะครับ ประมาณนั้น skill C อ่าแบบนี้เลย อุ้ยรัวจัดรัวจัด รัวจัดรอบเนี้ย skill C เหมือนบุ้งขึ้นไปด้วย แล้วก็ ผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีการเปรียบเทียบนะ ระหว่างอัปเดตเก่าของผลมังกรกับอัปเดตใหม่ อันนี้เป็นท่าบินนะครับผม จะมีการพุ่งตัวออกแล้วก็บิน บินเร็วด้วยนะ เอ่อ ด้วยตอนลงมันจะมีแบบ อุ้ย เชี่ย เนี่ยปีกมันกระพือเร็วด้วยนะ skill ต่อไป สามร้อยห้าสิบ ยังไม่มา สามารถทำ damage ได้นะครับผม skill F เนาะ หลังๆผมว่าเขาเน้นทำ damage มากกว่า อืม อันนี้คือปกตินะครับผม ถ้าโจมตีปกติเนาะ ปกติไม่มีนะ มีหรือว่าไม่มีวะ ไม่มี ต่อไปถ้าแปลงร่างครับ โอ้โห เฮ้ย เชี่ย คือมันเท่นะ คือ คือมันเป็นแบบประกาย เวลาใช้ผลเนี้ยมันเหมือนมันมีประกายแบบอะไรออกมาด้วยอะ โอ้ อุซบ อุซบเล็กไปเลยอะ แปลงร่างยัง รออยู่ อ๋อนี่หรือว่าเราแปลงร่างแล้ว ไม่ไหมอ่ะ ปกติมันต้องเป็นมังกรนะ สีนี่คือเป็นสีลุ้งด้วยนะ โอ้โห ตูมเนี่ยผมชอบท่า X สุดแล้ว skill X เออ โคตรชอบอะ จับกดลงพื้นอะ
กินได้เหรอ
อืม สวยจัด ข้อที่สามคืออะไร อาวุธใหม่ใช่ไหม แล้ว skill แปลงร่างนะครับ อ้าวหรือว่าเมื่อกี้เราแปลงอาณาเขตไปแล้ววะ เพราะอย่าง อือหือ นี่แหละครับถ้าแปลงร่าง โอ้โห โคตรอลังการ เฮ้ย โคตรเท่ อันนี้เหมือนมังกรจริงๆครับผมไม่เหมือนงูเลย งู งูบินได้ อันนี้คือมังกรจริงๆ โอ้ย
อันนั้นน่ะไอ้ที่นอน
ผลอนาคตผมว่าผลอาจจะเป็นผลเสือผลสปิริตผลอะไรต่างๆเนี่ยมันน่าจะถูกปรับนะ โดยเฉพาะผลที่ไม่เคยปรับผลสปินนี่แหละ คือมันไม่ไม่มีประโยชน์อะ ผลอะไรวะที่ไม่เคยปรับผลหนามเออผลหนาม
อันนี้บ้าบอ
ไม่แน่อยู่หรอก อ่ะใช้ skill อุ้ยเหมือนวงกลม วงกลมล้อมรอบนะครับผมแล้วก็ชาร์จพลังเสร็จสิ้นอู้ตู้มอุ้ย อุ้ย สุดจัด ชาร์จได้ไกลด้วยนะ แสดงว่า อุ้ยโคตรไกลครับ ผมว่าในอนาคตอาจจะ nerf ระยะในการยิงนะเพราะอันนี้มันไกลมากมันไกลเกินอ่ะ ผมว่ามีอาจจะมีการ nerf ก็ได้อุ้ยถ้า X คือจับจับกดเป็นแบบ
เอาไปจากของเล่น
กงล้อมรอบแบบหมุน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 แล้วก็ทุ่มลงพื้นนะครับผมอุ้ยคล้ายๆโมจิอะประมาณนั้น เออเหมือนเลยเลย มันไม่เหมือนขนาดนั้น เท่นะผมว่า อืมถ้า X โอ้โห สวยเกินไปแล้ว กงหลงโลกอารมณ์สูงสุดคือ ใช่ใช้ปากกา
สามีเอาอีกแล้วโชว์ ให้ป๊าป๊าโชว์นะครั้งนี้อ่ะไปเก็บของเล่น
ใช่ สุดจัดผู้ เดี๋ยวได้ผลแก๊สมาเดี๋ยวไปฟาร์มเงินก่อน เดี๋ยวน่าจะได้มีคลิปรีวิว
มันไม่ชอบ
skill skill F เป็นการหมุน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 มังกรนะครับผม
เอาไอติมสอ
โคตรเท่อะ
ไอติม
หมุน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 ทำ damage ด้วยนะแต่ไม่แรงนะครับผม ก็บ้าแล้วนะครับผมทุ่มโคตรแรง หมุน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  อ๋อถ้าโจมตีปกติครับถ้าคลิกเนาะสามารถทำ damage ได้ด้วย ถ้าคลิกในการโจมตีเมื่อกี้เราสามารถพ่นได้นะครับผม โคตรดี ดีจัดจัดนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยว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 อุซบอุซบอุซบ อ๋อ มีประวัติในการดูมีกิฟต์ด้วยนะครับผมมีประวัติบอกว่าใครส่งอะไรมาบ้างเป็นผลถาวรเนาะ อืมวิน่ารักอุ้ยน่ารักจัด นี่ผลแก๊สนะผมผลพรีเมียมเขาปรับใหม่นี่คือแบบโคตรน่ารัก โอ้เหมือนมังกรอยู่ล่างสุดเลยครับผมโคตรดี มีแบบเขาเรียกไง เอ่อ เป็นการคำอธิบาย เออ ประมาณนั้นอ่ะ อุ้ย ไอ้ยักษ์โคตรสุดอ่ะ
ใครทำอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
ป้าไว้เขียน อันไหนว่าไว้เขียน ป้าไว้เขียน
อือ
ไหนว่าบอใช้อันไหน ไหน สีเขียว
ก็น่าจะใช้เวลาเหมือนกันนะ ในการนั่งทำแอนิเมชันเนี่ย
มันเขียนได้ไหม เขียนมาก่อนไม่ได้อะ
สุดจัด
เขียนมาก่อนไม่ได้ เอาไปเขียนเหรอ
สามีเก็บก่อน
อืม มีสองแบบเหรอ
เก็บก่อนเอาไปเก็บนี้เรียกว่าป้าดีกว่า
ผมเปิดคำบรรยายแล้ว หลังจากนี้ ไม่ต้อง
ป้าปอใช้อันไหน อันนี้
โอ้โหย เกินเงินนะคืออะ นี่มันมังกรหน้าโง่นี่หว่าอ่า มังกรหน้าโง่ คือมังกรน่าจะมีสองร่างครับผม
อะไรอยู่เนี่ย อ่า
อันนี้คือมังกรหน้าโง่นะครับ
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อันตราย
อ๋อพ่นได้เหมือนกัน
อันตรายอ่ะ
มันก็เหมือนมังกรครับผมอันเนี้ย
ขอไปดู
อ๋อบินได้เหมือนกันอ๋อ
สาม
ผมว่าสักพัก
ี
ผมว่า
เก็บของเล่นให้ป้าโบก่อน ไม่ขึ้นโต๊ะป้าโบนะป้าโบรู้ไหมที่บ้านนั้นวันนั้นน้องดิมหยิบกับยางไม่เก็บ
ไม่มีวงกลมรอบๆนะครับ
พ่อมันติดติด
โดยการพ่นออกจากปากแล้วก็ ปูมนะครับผม
ไอ้นี่อะไรนะ
พ่นได้ไกลเหมือนเดิมเลย โคตรดีอ่ะดังนั้นอ่ะ ใครที่ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วมันโดนนี่คือเต็มเต็มครับผม
นะ
สกิล X ผมไม่ค่อยว้าวอ่ะอันเนี้ย มัน มันเหมือนเราหน้าอกปึ้มไปข้างหน้า มัน
อาตะกี้โม
ไม่รู้อะ skill C ก็ อุ้ย พอได้ครับ พอได้ พอได้ อืม พอได้เยอะ แต่ร่างเนื้อผมว่าดีนะ แต่ร่างนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเท่าไหร่ นอกจากตอนแปลงร่างเนี่ยจะรู้สึกว่าดี
ว่าบอใช้อันไหน
ดีว่าโฆษณา
ว่าใช้สีเหลืองนี้ อันทำแล้วไม่ได้ อายังรถนี่ ยังรถได้เหรอ
ก็พอได้นะฮะ
ป้าไปเข้าห้องน้ำก่อน
สกิล F ครับ
รอพี่
ก็โอเค ผมให้สักประมาณเจ็ด เจ็ดครึ่ง เจ็ดจุดห้าเต็มสิบ
อืม
พอได้
น้องเกียร์นี้ไม่
จากความรู้สึกผมเองนะ ความรู้สึกในหลายๆคนอาจจะบอกว่าสวยแต่ว่า
ไม่เอาไปล้างมือไปเช็ดมือ
ผมคือร่างนี้มัน ไม่ค่อยโอเค มันจืดๆไปหน่อย
วันนี้ทำอะไร
มามาเช็ดมือแล้วเก็บของเล่นเดี๋ยวจะไปนอน
ใกล้จบแล้วครับ ใช้เวลานานมาก ใช่ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า เฮ้ย คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย ทั่วเขต
จามี่มา
เฮ้ย
มาเช็ดมือก่อนที่รอยปากมา
ยาจ๋าจ๋ากินตา นี่เป็น ใจเลย
เฮ้ย
ใจเลย
อาจจะช่วยอะไรสักอย่าง นี่กดที่กี่เอาโพสนะครับผม ในการตกแต่งให้เป็น เอ่อ ธีมฤดูหนาวนะครับผม ไม่หนาว
อ่ะ
มีการปรับเปลี่ยนนะ
ไปเก็บไปเก็บของเล่นให้ไหม
เออ ปรับเปลี่ยนใหม่
เอามาเช็ดปากก่อนเร็ว มาเช็ดปากก่อน
โอ้ย เชี่ย
มาเช็ดปากก่อน
โคตรสวย
มาเช็ดปากก่อน
เรือดำน้ำ อืม เอาจัด
จามี่มาเช็ดปากก่อน
นอน มันเรื่องของ ตามสนอง
อือหือ ปรับเปลี่ยนทุกอย่างอะเปลี่ยนหมดแล้ว Blox Fruits อ่ะเดี๋ยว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 ปียี่ห้าเฉย อย่า ไม่อะ โอเค
ป้าทำไม
Official
อย่าเตะน้ำหมา
Official Release Date
อย่าเตะ
ก็คือเหมือนเกมอัปเดต เกมอัปเดตผมไม่มั่นใจนะ สิบสี่ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ คือพรุ่งนี้ เรียกง่ายๆก็คือประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะ เวลาที่ผมอัดอยู่อ่ะ ประมาณชั่วโมงครึ่งจะเข้าวันต่อไป โอเคครับผม เอาเป็นว่าในคลิปนี้เจอเพียงเท่านี้ก็กัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ ในคลิป reaction หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ